สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มนุษย์เป็ดพาทุกคนมา รีวิว การกางเต็นท์ ที่ เขายายเที่ยงใต้ครับ บางคนก็บอกว่าเป็นอำเภอปากช่องนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นอำเภอสีคิ้ว แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ วันนี้เรามารีวิวในเรื่องของ การจอดรถ เป็นรถ วีโก้แชมป์ครับ จอดนอนเพื่อที่ จะ ชมวิว ที่ มีข่าวลือหนาหูมาว่า เป็นวิวที่สวย เป็นอันดับต้นๆ ในเขตจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่ง สถานที่แห่งนี้นั่นก็คือ ภูผาม่านหมอก นะครับ เราเดินทางจากจังหวัดนครราชสีมาไปเพียงไม่กี่กิโลเมตรครับ เราก็จะได้เจอกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ซึ่ง บางคนอาจจะเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตก็ได้นะครับ เราเดินทางไปใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงครับ ก็มาเจอกับสถานที่แห่งนี้ ซึ่งถูกอกถูกใจเรามากครับ ในขณะที่เราเดินทางมาถึง เริ่มต้นก็เลยจัดแจงเลยครับ อันดับแรกก็กางเต็นท์ ซึ่งเราก็ซื้อมาจาก ดีแคทลอน ครับ คิวชัว กาง เอาไว้ในรถหนึ่งเต็นท์นะครับ แล้วก็กางบนหลังคารถอีกหนึ่งเต็นท์ สำหรับเต็นท์ที่เราใช้กางในรถนั้นก็ ซื้อมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ เป็นเต็นท์เล็ก แต่ว่า ถึงจะแม้จะเป็นเต็นท์เล็กนะครับ แต่ก็ยังใหญ่กว่ากระบะของเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดท้ายกระบะออกมา แล้วก็สั่งตัดเบาะ จากสมบัติการเบาะครับ ให้ ให้เป็นเบาะนอนเลย เรียงยาวเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้มันล้นออกมาที่ ฝาท้ายด้วยครับ ทำให้เต็นท์เนี่ยพอดีกับฝาท้ายเลย นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ กาง flysheet ครับ ซึ่ง flysheet ก็ซื้อมาจากที่เดิมครับ ดีแคทลอน โคราช ซื้อมาสองอันเลยครับ อันนึงกางที่ท้ายรถครับ ส่วนอีกอันนึงนี่กางด้านข้างรถ ซึ่งก็ มันก็จะพอดีกับรถเลยครับ จากนั้นเราก็กางสำเร็จครับ แต่ว่าก็อยู่ที่ความชอบครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าจะมีลมมาจากทางด้าน ด้านหน้ารถนะฮะ ก็เลยพวกเราก็ ทำการกาง เอา ฝั่งหน้ารถนะให้เตี้ยลงนิดนึงครับ ให้ลมมันพัดผ่านไป นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ลมยังไม่แรงฮะ แต่ว่าคอยดูครับ ท้ายๆคลิปนะ ลมจะแรงมากเลยนะครับ เราก็ แก้ไขเอาหน้างานครับ ครับนี่คือเต็นท์อีกหนึ่งหลังครับที่เรา ก็ซื้อมาจากที่เดิมครับ Decathlon ครับ Decathlon นี่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรเรานะครับ แต่ว่าเราซื้อ ซื้อของเขา ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะ เต็นท์ flysheet ครับ เราซื้อมาใช้เพราะว่าเป็นอุปกรณ์การกางเต็นท์เป็นร้านอุปกรณ์การกางเต็นท์ที่มาตรฐานแล้วก็ ถือว่าถูกที่สุดแล้วครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อเรากางเต็นท์ บนรถแล้วก็บนหลังคารถเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มทำ อาหารทานกันเลย หลังจากนี้ครับ
ครับ อะไรอ่ะ
อาหารที่เรา มาทำทานกันในวันนี้นะครับ ก็เป็น อาหารง่ายๆครับ จิ้มจุ่ม ซึ่ง เราใช้เตา เตาแก๊สครับ เตาแก๊สแบบปิกนิกที่ใช้กระป๋องเป็นเชื้อเพลิงครับ แล้วก็ ใช้ หม้อดิน ครับ ทำง่ายๆครับในช่วง แค่ หนึ่ง หนึ่งมื้อเย็นนะครับ แล้วก็มื้อเช้าเราก็จะมีการ ต้มกาแฟเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้ถือว่าเป็นการทำเอาง่ายๆไว้ก่อนครับ และในช่วงตอนเย็นครับ เราก็มาถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ตกดินกัน ซึ่งก็วันนี้ก็ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ถือว่าเป็น ก็เป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมครับที่ เราจะได้ชมพระอาทิตย์ตกดินกัน และในช่วงเช้าครับ งานหยาบๆก็กำลังจะเดินทางมาถึง ซึ่งในช่วงเช้านี้นะครับ มันเป็นผลพวงมาจากเมื่อคืนนี้ลมแรงมากครับ จนเต็นท์ที่กางบนหลังคานะกางไม่ได้ครับ ก็ต้องเอาเต็นท์จากบนหลังคาลงมาไว้หลังรถครับ แล้วก็นอนอยู่ที่ ท้ายรถ แล้วตอนเช้าครับ ลมก็ยังไม่หยุดครับ แต่สุดท้ายแล้วสรุปแล้วนะครับ ก็ถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ประทับใจที่หนึ่งครับ ที่เราได้เดินทางมา ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศ ในยามเย็น เรื่องของลมกระแสลมนะครับ ถ้าเกิดเราวางแผนดีๆในการกางเต็นท์นะครับ เราก็จะอยู่กับกระแสลมนี้ได้นะฮะ และที่สำคัญก็คือว่า คน รอบข้าง เต็นท์เพื่อนๆได้ อยู่กันแบบชาวแคมป์จริงๆ สนุกสนาน ในรูปแบบในเต็นท์ของตัวเอง ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ อยากให้ทุกคนมาลองดูครับ ที่ภูผาม่านหมอกแห่งนี้ครับ เขายายเที่ยงใต้ครับ